ตอนนี้ลองแกง กะทิหมู ขี้เหล็กนะคะ อันนี้ต้มสองรอบ ใบฟันสิงโตค่ะ เลยใส่ดอกมันไปด้วยมันก็เลยดอกแดกดอกแตก <laughs> ดอกแตก ฟันสิงโต ใส่พริกแกงใส่กะทิ โอเคค่ะ จะใส่ ใส่ขี้เหล็ก เอ้ยไม่ใช่ฟันสิงโตต้มเปื่อยสองรอบ ลองชิมแล้วไม่ขมค่ะ ต้มสองรอบจนเปื่อย